เฉยเลย เอ้ยได้แล้วได้สี่คนได้สี่คนได้ มามามา
โอเค
ไอ้เหี้ยกูออกไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งบั๊กไอ้สัตว์ช่วยด้วย
ด้วยอืม
ไอ้เหี้ยกูเดินออกไม่ได้
มาเลยเต็มมาเลยเต็มเข้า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 
กูเดินออกไม่ได้
เข้า เออ
กูเดินออกไม่ได้
เฮีย
กดออกแล้วมันเด้งเข้าเลย
ดีนะเข้าได้ก่อน
ไอ้เหี้ยกูถามจริงเกม what the fuck bro
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับ
Objective คือgo inside your house เข้าบ้านวะเข้าบ้านของคุณวะ
คือ
เอ้ยเดี๋ยวสำรวจก่อนก็ได้นะเว้ย
เชื่อกูเว้ย
ฮะ
มัน เข้าหน้าประตูไม่ได้
สำรวจเหรอ
นะ
เอาทุกคนไปไหนกันแล้วทำไมเจ้า ไม่ขยับ
ไอ้เชี่ยเน็ตกู ตะกี้รูป
เน็ตกู
ตะกี้เต็มมันพูดว่าเข้าประตูหน้าบ้านไม่ได้แล้วก็มี achievement ขึ้นว่าฟังวิดีโอฟังวิทยุ แล้วประตูหน้าบ้านก็เปิดได้ไง
นี่เข้าหน้า
เชื่อกูเว้ย
ได้นะเว้ย ฮะ
มัน เข้าหน้า
นี่เข้าหน้าบ้านนั่นเลย ไอ้เหี้ย เข้าไปในบ้านแล้วเป็นแบบนั้นกูไม่กล้าเข้าเลย
มันวิ่งได้ด้วยนะเพื่อนโอเคนี่แหละ เปิดไฟได้นี่เปิดไฟดิ
ใช่ครับ อุ้ยตกใจ เปิดไฟเหรอ
เปิดไฟดิครับอุ้ยมีไฟฉายให้เก็บอ่ะ
อุ้ยอุ้ย อ๋อ อยู่ไหนอะไฟฉาย
อีเหี้ยเข้ามาดิเข้ามาดิ รูปมันเป็นรูปไมน์คราฟไปนี่หว่า
ไหน เอาเอายังไง F ขอบคุณมาก มีของแล้วปะ
เปิดไฟทางบ้านเลยโก
เอ้ยมีโซดาว่ะ
เขาบอกให้เอาค้นก่อนเพราะว่ามันมีให้
ไปค้นทุกซอกทุกมุมเลย
สำรวจมันวิ่งได้ด้วยนะมันวิ่งได้ด้วยนะเออ
แล้วต้องทำไง
ทำไมมีเศษหลังคาพังตรงนี้วะ
It's not the moment ยังไม่ใช่ตอน
ลงแรงแล้วดาว แล้วดาวตกหรือเปล่า
ว่า
มีอะไรอ่ะ เปิดไฟดิครับรออะไรเปิดไฟไว้ก่อน
อืมน่าสงสัย
เขาบอกให้ไปฟังเรดิโออะ
เฮ้ยซ่อนตู้ได้เหรอ
เรดิโอมันอยู่ฮะ
ซ่อนตู้ได้ว่ะซ่อนตู้เอ้ยซ่อนด้วยกันได้ไหม
ซ่อนได้ซ่อนด้วยกันได้เอาดู <laughs> แล้วก็อยู่อย่างนี้ตลอดกาล
เป็นยัดสามคนในตู้เดียว เปิดตู้ยังไงอะ
<laughs> กดคลิกเฉย
กด ลูกปิด
โอเค
กดลูกบิด
มาฟังเรดิโอละโอ้เต็มกดเลยว่ะ
This is an official emergency broadcast from the government of Robloxia. We inform you that there has been a significant radioactive spill at a factory near your location. Multiple unknown anomalies have been reported soon after the incident. Your safety is priority, and we urge you to take immediate actions.
ขอลดเสียงแล้วกัน
Follow these instructions to protect yourselves and your loved ones while your government works on addressing the situation. If you are at home or work, remain indoors and seal all windows and doors. If you come across an anomaly, try to scare it off but do not interact with it. If the anomaly finds way into your house, do not fight it. Hiding is the only option. Keep your television, radio, or other communication devices on. Listen to official updates and instructions from your local authorities. Thank you for your understanding during this challenging time.
เอาละทุกคน เอาละ
อะไร
โอเคเดี๋ยวกูไปวางกล้อง
อ่า
ใครทำอะไรใครทำอะไรใครทำอะไร
เราทำอะไร
กล้องละ
เตรียมไปกล้องเลยโอเคงั้นเขาไปอันนี้นะเขาไปปิด
เวนคืออะไร
หน้าต่างเขาไปปิดหน้าต่างนะโอเคปะ
เวนคืออะไร
ซูโม่ไปซ่อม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 ไฟซูโม่ไปซ่อมไฟไป
กูกำลังซ่อม
เขาจะไปหาไม้มาปิดหน้าต่างนะโอเคปะ
ซ่อมไฟอยู่ด้านนอกเหรอ โอเค
ใครซ่อมเป็นบ้าง กูตาย
เพิ่งเล่นครั้งแรกทุกคนเหมือนกัน
ทำไมตาย
จะตาย
ฮะ
จะตาย
ไฟช็อตตาย
Yes
ไอชิบหายไอเหี้ยตายตั้งแต่เริ่มไอสัตว์รีไหมรีไหม
เหลือใครเหลือใครเหลือใคร
<laughs> รีไหม
กูไปต่อก่อน
ไอ้เหี้ย
อะไร
ตกใจหมด
เขาก็ซ่อมหน้าต่างอยู่
ตกใจ
<laughs> อะไร
เดี๋ยวช่วยซ่อมเดี๋ยวช่วยซ่อม
ไอ้เหี้ยรีก่อนรีดีกว่ารีดีกว่าเดี๋ยวมันจะไกลกว่านี้รีก่อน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 
จะตกใจ
รีก่อนรีก่อนรีก่อนรีดิรีดิเขาลอยออกดิเข้า
กลัว พี่ก็รออะไรออกสิครับ
ออก
กลัว
ออกแล้ว
ออกแล้ว